ตั้งท่ายางออกมาว่าสิฟ้อนอย่างดีสินผัดเฮีย <laughs> เป็นหยังจังบ่ให้มันเฮียซ้ำซาให้เพิ่นโศกสองต่อเนี่ยโศกหนึ่งฟังล่ำโศกหนึ่งสินเฮีย <laughs> โอ้ยบ้านเฮาจะมันมีหลายอันหลายแนวเนาะ มีทั้งผู้สอยมีทั้งผู้ฟ้อนมีทั้งผู้สินเฮียมีทั้งเจ้าภาพแต่งตัวผู้งามผู้งาม ล่ำมาสมันตะหลายงานเลี้ยวหลายปีเลี้ยวมาเห็นคักมือนี่กะแม่นงามหูงามตามือนี่คันหมอลำผู้ยิ่งเห็นงามซ้ำนี่หมอลำผู้ใส่สีซ้ำไหนสะดอกพอมาเป็นตามีกำลังใจแท้ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อย่าเอ้ยเด้อเออไปใส่ไก่พ่อเตี้ยเจ้าภาพผู้ใจกวงกวงใจดีๆใจใหญ่ๆจังสี่ถอดอันตักบาทบ้านซื่อๆเพิ่นเก่าหมอลำมาให้ฟังฟังหมอลำเราบ่ฟังซื่อๆได้ฟังหมอสวยพร้อมหมอสวยก็จะแม่นสวยดับสวยดีสวยก็บ่ว่าจะขวางว่าแต่ซุ่มผู้ยิ่ง เปียงจังว่าแต่ผู้ยิ่งสวยอย่างมาสวยออกกะรักกะดอโพดซะดอกหญ้าพอเราสวยได้สวยดีสวยตั้งแต่เรื่องนี้มันเป็นนาขี้เดียดหันสอยจังสี่พวกผู้ยิ่งกายเกียรติหนีนาหนีตาน้อแม่บัดข่อยไปล่ำทางอำเภอละหันไส้ไปเห็นแม่ยิ่งสอยคือกันหันผู้ยิ่งรอสอยขึ้นแล้วบ่สอยให้เดียดร้อนผู้ไส้ได้รอสอยขึ้นแล้วว่าสอยสอยพยากเห็นของน้อยให้ไปเบิ้งของไก่พะนาแม่ หันสอยต่อไปพาบาพยากเห็นของใหญ่ให้ไปเบิ้งของซาพะนาหันพยากเห็นของแม่จังให้มาเบิ้งนี่มันสอยสะดวกแล้วว่าบาผู้อื่นเนี่ยว่าเดือดร้อนผู้อื่นเดีบัดข่อยไปล่ำทางอำเภอจัดตูไปเห็นแม่ยายน้อยเล่าสอยแม่เล่าเฝ้ากะตาหมากอยู่จังนี่แม่นี่ล่ะเล่าก็เลยว่าให้ข่อยสอยน้ำเนี่ยพนาบัดเล่าสีสอยขึ้นแล้วว่าสอยสอยจังมานกเตะเตะกะบินความไปโอยท่านผู้ใดค่อยน้อยจับมันไปทำมันอย่าให้มันทำพันเพราะว่ามันค่อยน้อย มันก็มวนพ้นแล้วกันสิมาพ่อผู้ฟังสอยจังสีขอนสอยข่อยแหงหลาย เออสอยพอดับพอดีอย่าใส่ให้มันเกินนี่ให้มันพอดีบาดนี้ก้อนสีเบาเปลวแนวอื่นสอยแล้วฟังลำต่อบาดนี้แม่พ้นมาก้อนสีเบาเปลวแนวอื่นสิบนิ้วหมอลำท่องปนขอสวัสดีเด้อเจ้าภาพผู้รอรับฟังก่อน ละมีหลายตอนพระคาถาขาขอน้อมวันท่าเด้อยกไปสูงสูงและเนื้อเจตเจสายปัญญาฉันดีพวกนักปราชญ์มีที่และพอสูงวงการละผู้ที่มาในงานราชการพลเลื่อนเดือนเจียงเดือนดำมาฟังลำบ่ถูกใจฉันขอไว้อย่าเป่าเตือนเด้อพอเด้อเด้อแม่เด้อละมาหอดเร็วสิบนิ้วหมอลำท่องปนขอสวัสดีเด้อทราบซึ่งดิฉันเพิ่งมาพบขอเข้าหลบเด้อทุกคน ละเดี๋ยวนี้หมอลำทองปนกะอยู่บ้านหัวทงคือเก่านั่นละพอขึ้นตำบลหัวทงขันเขียนเป็นภาษาไทยผัดว่าบ้านหัวทุ่งตำบลหัวทุ่งขันภาษาอีสานบ้านเฮาผัดว่าบ้านหัวทงขึ้นตำบลหัวทงอำเภอเมืองพ้นเป็นหมอลำเมื่อดุนสีมาน้ำกะพ่อใจจังว่าทองปนน้องนี่เป็นนักร้องไทย บ้านหมอลำทองปนบ่อยู่ไกลอยู่ไกลดอกเมียให้ว่ารายงานตัวให้ฟังตั้งแต่เว้นสะก่อนบ้านบ่ไกลบ่ไกลบ้านอยู่ใส่ว่าตีพอหัวทงคำได้ยินไหม ตั้งอยู่ไกล ริมทงเป็นวงเฮ้ย นอ แม่นอีหลีจังว่าโน โน ผู้ฟัง เอาละฮะนี่เป็นจังสันละพ่อใหญ่เป็นจังสันละแม่ใหญ่เดี๋ยวนี้ป่าชันชนก็มีหลายไม้มากนั่งอยู่เต็มมาจากภาคล้อมวังเวทีทุกคนยอมว่าดีไปทำอาทานการก่อที่นั่นละถือประเพณีพอไปองค์ผู้ตามหัวจังสันละจังว่าอันดีตู่ไปรู้ลักนางปาท่านเป็นผู้ฉลาดไปรู้ยิ่งเห็นจริงสว่ามีใส่ไปทำอาทานการใหญ่พาดอกแม่พากันเอาใจใส่ไปทางศาสนาสมอยู่ดอกสมกว่าศาสนาท่านมีความเสื่อผู้นั่นละผู้ว่าท่านรู้เมื่อเยือนลูกกูกันตับสถาแพ้มาไปหน่อยหลายความว่าชีวิตคนนี่เป็นของมีค่ะแปลมาเลือดเกิดผลเฮาเด้อพอได้เกิดเป็นคนนี่ก็แสนป่าเสือดด้วยกุศลเฮาเลือดตั้งแต่ก่อนภายหลังเฮาได้ฝากได้พอไปทุนดื่มไว้แล้วทุนของเฮานี่แล้วสิพาจองพาดึงพาดอกพอพายเฮาไปถึงละมนุษย์สาลูกนาปาจุปยังใหญ่เพสารลัวเป็นสถานไปสร้างกรรมที่สัวใส่กรรมไปนำตัวสร้างไม้ไปตีเด้อพอเด้อเด้อแม่เด้อพยายามทำดีขึ้นไปยิ่งๆพอรู้จากสิ่งลัทธิคำสอนรู้จากสิ่งลัทธิคำสอนรู้จักตัดแล้วก็รู้จักมอนไข่เฮาฟันให้ผู้นั้นละผู้ใดสั่งกรรมใหญ่สืบศาสนาคือเด้อแม่คือดังทานสัตว์ทัพทำบุญวันนี้พระเพณีไว้สมัยเดิมเดิมก่อโตอายุศาสนาพุทธให้มุ่นเข้าพื้นปันคำว่าศาสนานั้นเป็นคู่โลกโลกาได้นับถือกันมาดิตากันเข้าจีว่าตามคำเพียงหลายกระทงสี่บงผู้ประสงค์อยากรู้ทะพังถอนพ่อตาทะพังถอนพ่อตา
สอยสอย โลกแต่แต่ก็บินห่วมไปไพ่ผู้ใดอยากพ่อของใหญ่ก็มาพอเอาของผู้สอยเด้อ